ง่วงเพลียหลังกินข้าวอันตรายกว่าที่คิดนะคะ ง่วงหลังกินข้าวอาจจะไม่ใช่แค่เพลียนะคะ สังเกตไหมเวลาเรากินข้าวใหม่ๆเสร็จแล้วอะเราจะรู้สึกเหมือนง่วงเหมือนตาจะปิดเลยนะ อันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่กินข้าวเสร็จแล้วรับพลังงานแล้วจะเพลีย มันอาจจะเป็นสัญญาณลึกๆค่ะ ว่าฮอร์โมนของเรากำลังเพี้ยน เวลาที่เรากินข้าวหรือของหวานจัด น้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นอย่างเร็วมาก ร่างกายก็ต้องปล่อยอินซูลินปริมาณมากมาจัดการน้ำตาลเหล่านี้ให้มันพอเหมาะพอสมกัน แต่บางทีอ่ะอินซูลินปริมาณมากมันกดน้ำตาลลงอย่างรวดเร็ว จนเราถึงระดับที่น้ำตาลต่ำกว่าปกติ ซึ่งทำให้ร่างกายเกิดอาการน้ำตาลตกค่ะ ง่วงเพลียไม่มีแรง ทั้งที่เราเพิ่งกินอาหารเสร็จ คราวนี้ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาเพื่อ balance ระดับน้ำตาล เป็นแบบนี้บ่อยๆ ต่อมหมวกไตซึ่งเป็นตัวสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลอะค่ะทำงานหนักเขาจะเริ่มล้าแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ ทางแก้นะ ให้เราปรับอาหารค่ะ กินอาหารพวกแป้งข้าวเส้นน้ำตาลให้น้อยลง แล้วเพิ่มพวกใยอาหารโปรตีนไขมันดีให้มากขึ้น เรียกได้ว่าในหนึ่งมื้ออาหารของเราอ่ะ ขอให้เราอิ่มด้วยโปรตีนใยอาหารและไขมันดี มากกว่าอิ่มด้วยแป้งนะ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน เริ่มง่ายๆแบบนี้เพื่อจะได้กลับมาสมดุลฮอร์โมนค่ะ